สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเบบี้อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบที่มีคำว่าน้อยกว่าค่ะ หลายครั้งเลยที่ครูสังเกตนะคะ ถ้าเด็กๆเจอคำว่าน้อยกว่าในโจทย์ปัญหา เด็กๆก็จะคิดว่ามันเป็นวิธีการลบนะคะ แต่เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเริ่มดูกันเลยค่ะ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะคะ เริ่มแรกนะคะ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อน จากที่เด็กๆเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องสามารถหาแก้ปัญหาโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ ที่มีคำว่าน้อยกว่าได้อย่างถูกวิธีนะคะ แล้วก็มาดูโจทย์ปัญหากันเลยค่ะ โจทย์ปัญหามีอยู่ว่า วันนี้ B มีคนชื่อ B ขายน้ำมะนาวได้ 250 แก้ว ขายน้ำมะพร้าวได้ 320 แก้ว วันนี้ B ขายน้ำมะนาวได้น้อยกว่าน้ำมะพร้าวกี่แก้ว ตอนนี้นะคะสถานการณ์ปัญหาเขามีน้ำอยู่ 2 ชนิดค่ะ อันดับแรกคือน้ำมะนาวใช่ไหมคะ และอันดับที่ 2 คือน้ำมะพร้าวค่ะ โจทย์ถามว่า ขายน้ำมะนาวได้น้อยกว่าน้ำมะพร้าวกี่แก้ว เรามาดูต่อเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ เราจะสังเกตไปที่ เส้นสีม่วงนะคะคำประโยคที่ขีดเส้นใต้สีม่วงนะคะ เป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการว่าจะถามอะไรนะคะ ซึ่งข้อนี้โจทย์ถามว่าวันนี้ B ขายน้ำมะนาวได้น้อยกว่าน้ำมะพร้าวกี่แก้วนะคะ แล้ว สิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ โจทย์ก็บอกว่า วันนี้ขายน้ำมะนาวได้ 250 แก้ว แล้วก็ขายน้ำมะพร้าวได้ 320 แก้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนการหาคำตอบค่ะว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไร ข้อนี้นะคะ ใช้วิธีอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก วิธีที่เราจะใช้ในการหาคำตอบในข้อนี้นะคะ ก็คือวิธีการลบนั่นเองค่ะ ทำไมถึงเป็นวิธีการลบคะ ทำไมถึงเป็นวิธีการลบเอ่ย อันดับแรกนะคะเราจะต้องดูสิ่งที่โจทย์ให้เรามาก่อน ปรากฏว่ามันมีน้ำมะนาว น้ำมะนาวมี 250 แก้ว แล้วน้ำมะพร้าวมี 320 แก้ว สิ่งที่โจทย์ถามว่าน้ำมะนาวน้อยกว่าน้ำมะพร้าวกี่แก้วใช่ไหมคะ โจทย์ถามหาสิ่งที่น้อยกว่าค่ะ โจทย์ถามหาสิ่งที่น้อยกว่า เราก็เลยจะต้องเอามาลบกันนะคะเด็กๆ ก็เลยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ เป็น 320 ลบ 250 นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาใช้ bar model ในการแก้ปัญหานะคะ มี bar model ยังไง อันดับแรกนะคะ เขาบอกมาว่ามีน้ำมะนาว 250 แก้ว น้ำมะนาวมันน้อยกว่าค่ะ เราก็จะต้องเขียนแถบสีที่มันสั้นกว่านะคะ เพราะว่าในที่นี้นะคะ น้ำมะนาวจะเป็นแถบสีฟ้าค่ะ มันสั้นกว่าเพราะมีน้อยกว่าน้ำมะพร้าว ส่วนน้ำมะพร้าวมี 320 แก้ว ซึ่งน้ำมะพร้าวเป็นยังไงคะ มีมากกว่าเราก็เลยจะใช้แถบสีชมพูค่ะ ที่มีความยาวกว่า ทีนี้ค่ะ โจทย์ก็ถามว่าน้ำมะพร้าวขายได้มากกว่าน้ำมะนาวเท่าไหร่ หรือขายน้ำมะนาวได้น้อยกว่าน้ำมะพร้าวเท่าไหร่นะคะ เรามาดูแถบ2แถบนี้ดีๆค่ะ ขีดเส้นแดงๆนี้นะคะ ขีดเส้นแดงๆตรงนี้ เป็นส่วนที่น้ำมะนาวแล้วก็น้ำมะพร้าวมันเท่ากันใช่ไหมลูก แล้วทีนี้ส่วนที่มันยื่นออกมาตรงนี้ค่ะ คือส่วนที่น้ำมะพร้าวมันมากกว่าน้ำมะนาว แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะคือส่วนที่น้ำมะนาวมันน้อยกว่าน้ำมะพร้าวอยู่เท่าไหร่ ซึ่งโจทย์ให้หาส่วนนี้ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่มันสั้นหรือว่าส่วนที่มันน้อย ถ้าหาส่วนที่มันน้อยเราจะต้องเอามาลบกันนั่นเองค่ะ แล้วข้อนี้นะคะ เราก็จะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ 320 ลบ 250 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ พอหาคำตอบได้แล้วนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 700 ขอโทษค่ะ 70 แก้วค่ะ เพราะฉะนั้นขายน้ำมะนาวได้น้อยกว่าน้ำมะพร้าว 70 แก้วนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ พอเราหาคำตอบได้แล้ว เราก็ต้องตรวจสอบว่าคำตอบที่เราได้นั้น มันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะคะ วิธีการตรวจสอบเด็กๆจำได้หรือเปล่านะ วิธีการตรวจสอบจะทำยังไง ติ๊กตอก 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 คุณครูรู้แล้วว่ามีคนตอบได้แน่นอนใช่ไหม วิธีการก็คือว่าเราได้คำตอบคือ 70 ใช่ไหมคะ คำตอบของเราเป็น 70 ตัวนี้ เราจะต้องเอามาบวกกับตัวตั้งประโยคสัญลักษณ์ของเราคืออะไรคะเมื่อกี้นี้ ประโยคสัญลักษณ์ของเราคือ 320 ใช่ไหมคะ ลบ 250 เท่ากับ 70 เราต้องการจะตรวจคำตอบ เราจะตรวจคำตอบยังไง การตรวจคำตอบก็คือเอาคำตอบที่เราได้ มาบวกกับตัวลบ ตัวลบของเราเป็นเท่าไหร่ 250 ใช่ไหมคะ แล้วบวกกันแล้วมันเท่ากับเท่าไหร่ ถ้ามันเท่ากับตัวตั้งคือ 320 แสดงว่าเราทำถูกต้องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองตั้งบวกกันนะคะ 250 บวก 70 0 บวก 0 ได้ 0 5 บวก 7 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 2 บวก 1 เป็น 3 ค่ะ คำตอบคือ 220 เท่ากัน 320 เท่ากัน แสดงว่าพวกเราทำถูกนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ หลายคนจะสังเกตว่าคุณครูทำไมเขียนเอา 250 เป็นตัวตั้งล่ะ ทำไมไม่เอา 70 เป็นตัวตั้ง คำตอบนะคะ ก็คือการบวกมีสมบัติการสลับที่ถึงแม้ว่าคุณครูจะเอา 70 ตั้งก่อนนะคะ เอา 70 มาตั้งแบบนี้ แล้วมาบวกด้วย 250 แบบนี้ 0 บวก 0 ได้ 0 7 บวก 5 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 2 บวก 1 เป็น 3 ก็ตอบ 320 เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะสรุปได้ว่าอย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเอา 250 บวก 70 เป็นไงคะ ต่างก็มีผลลัพธ์เท่ากับ 320 หรือจะเอา 70 บวก 250 ก็มีผลลัพธ์เท่ากับ 320 เหมือนกันนะคะ สามารถสลับที่กันได้ แต่วิธีการลบสลับที่ไม่ได้นะคะ เด็กๆ การลบจะต้องเอาตัวมากเป็นตัวตั้งเสมอนะลูกนะ ทีนี้ค่ะ เราก็จะสรุปได้ว่าส่วนที่มันน้อยกว่าก็คือ 70 แก้วแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะเขียนเป็นแผนภาพโมเดลนะคะ แสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้เป็นยังไงคะ สมเหตุสมผลแล้วก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะเรา ตรวจคำตอบเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ขั้นตอนแรกในการแก้โจทย์ปัญหานะเด็กๆ อันดับแรกเลย เราต้องมาทำความเข้าใจในโจทย์ก่อนว่า โจทย์เขาถามหาอะไร อันไหนมากกว่า อันไหนน้อยกว่า นี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านโจทย์แล้วก็ต้องคิดได้ว่าอันไหนมันมากกว่า อันไหนมันน้อยกว่า เราจะได้หาคำตอบได้ถูกต้องค่ะ พอเข้าใจโจทย์แล้วนะคะ เราก็จะมาวางแผนการแก้ปัญหาค่ะ วางแผนว่าจะทำยังไงดีนะ จะเป็นวิธีการบวกหรือการลบ โดยการใช้บาร์โมเดลค่ะ ที่คุณครูทำเป็นแถบสีต่างๆ เมื่อกี้นี้น้ำมะนาวเป็นแถบสีฟ้าใช่ไหมคะ แล้วก็ น้ำมะพร้าวเป็นแถบสีชมพู แถบไหนสั้นก็แสดงว่ามันมีน้อยกว่า แถบไหนยาวก็แสดงว่ามันมีมากกว่านั่นเองค่ะ พอเราวางแผนเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปหาคำตอบใช่ไหมคะ เป็นขั้นตอนที่ 3 หาคำตอบเสร็จแล้วอยากรู้ว่าคำตอบที่เราหานั้นมันถูกต้องหรือเปล่า เราก็มาตรวจคำตอบ ซึ่งวิธีการตรวจคำตอบของเราก็คือ เอาคำตอบมาบวกกับตัวลบ ถ้าบวกกันแล้วได้เท่ากับตัวตั้งก็แสดงว่าเราทำถูกใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะ สอนเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ใน หัวข้อต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย